จะรู้ได้ไงว่าผู้ชายคนนี้ใช่สำหรับคุณข้อ 1 เมื่อเขาไม่ได้อยู่กับคุณ เขาไม่สามารถที่จะหายใจได้คล่อง ถ้าเกิดว่าสาวๆนะคะ ได้คบกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่ แล้วคุณยังไม่มั่นใจว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณ ให้คุณเนี่ยลองไปไหนก็ได้นะคะ โดยที่คุณเนี่ยลองอยู่ห่างจากเขาอาจจะอาทิตย์หนึ่งก็ได้ไปเยี่ยมพ่อแม่ก็ได้หรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้นะคะ ถ้าอาการของเขาเนี่ยแบบ เวลาที่ไม่ได้อยู่กับคุณเนี่ยเขารู้สึกไม่สบายใจมากๆ รู้สึกกระวนกระวายใจ รู้สึกแบบหายใจไม่คล่องนะคะ แล้วแบบว่า ติดต่อหาคุณเนี่ยบ่อยมากๆเลย นั่นมันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยรู้สึกแบบว่าเขาอ้างว้าง เขาโดดเดี่ยวที่ไม่มีคุณ เขาอยากเจอคุณ เขาอยากอยู่ใกล้คุณ เขาอยากแบบเห็นหน้าคุณนะคะ ให้สาวๆรู้ไว้เลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณ คือคนที่เขาเนี่ยรักคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ทำอะไรก็ไม่ดีหากไม่มีคุณอยู่ ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแบบดีมากๆเลยตอนที่อยู่กับคุณไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าทำอะไรก็ตามออกกำลังกายทำอาหารหรือว่าอะไรก็ตามแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณไม่อยู่เหมือนกับเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะหายใจได้คล่องเลย นั่นมันแปลว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณมากๆทำอะไรก็ออกมาไม่ดีนะคะ ต้องมีคุณเนี่ยอยู่ใกล้ๆอยู่ข้างๆ คอยให้กำลังใจนะคะ ผู้ชายเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆมากๆเลยนะคะ ถ้าเขามีใจให้คุณ ถ้าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณเนี่ยเวลาที่คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกัน เขาจะกระวนกระวายใจมากๆเลยกินไม่ได้ นอนไม่หลับนั่นเองนะคะสาวๆ ข้อ 3 เขาโทรหาคุณและเช็คคุณเมื่อคุณกับเขานะคะไม่ได้อยู่ใกล้กันใช่ไหมคะ คุณอาจจะไปทำงานต่างจังหวัดอาจจะ 2-3 อาทิตย์นะคะ คุณสังเกตว่าเขาเช็คคุณเสมอ เขาโทรหาคุณเสมอ การที่เขาเช็คคุณเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะควบคุมคุณนะคะ ว่าคุณไปกับใครที่ไหนอะไรยังไง แต่นั่นมันเป็นเพราะว่าเขาอยากจะติดต่อหาคุณเสมอนั่นเอง เขาอยากที่จะแบบได้ยินเสียงคุณอยากรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณทำอะไรอยู่นะคะ การกระทำของผู้ชายแบบนี้ หมายความว่าเขามีใจให้คุณ เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณนั่นเอง ให้สาวๆรู้ไว้เลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้เขาจริงใจนั่นเอง เขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณไม่ต้องแบบว่าเดาไปเองนะคะว่าการที่เราไม่อยู่ใกล้เนี่ยแล้วแบบเขาทำแบบนี้แสดงว่าเขาหึงอะไรแบบนี้นะคะ ผู้ชายที่หึงเล็กน้อย ผู้ชายที่เช็คนะคะ แปลว่าเขามีใจให้กับคุณนั่นเอง คุณจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้จริงใจ ผู้ชายคนนี้แบบว่าเป็นคนที่ต้องการที่จะติดต่อคุณอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าคุณกับเขาไม่ได้อยู่ไกลกันแล้วแบบคุณไปอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ไปเยี่ยมพ่อแม่หรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วไม่ส่งข้อความไม่โทรหาไม่เช็คหายเงียบไปเลยแปลว่าเขาไม่ใช่คนนั้นสำหรับคุณนั่นเอง สาวๆลองเช็คดูนะคะว่าตอนนี้ผู้ชายที่คุณคบอยู่มีตามข้อที่คุณนุชพูดมาหรือเปล่า ถ้ามีแปลว่าผู้ชายคนนี้ใช่สำหรับคุณนั่นเองค่ะ